โปรไบโอติกสายพันธุ์ที่ใช่ที่ครูก้อยใส่เข้าไป 9 สายพันธุ์ และ FertyProbiotics เนี่ยจะเป็นมากกว่าโปรไบโอติกตรงที่ว่าครูก้อยใส่พรีไบโอติกเข้าไปด้วย เพื่อให้โปรไบโอติกเนี่ยมันทำงานได้ครบวงจรของมัน FertyProbiotics คืออะไร ก็คือโปรไบโอติก 9 สายพันธุ์ที่ใช่เพื่อชาวเรานะคะ สามารถทานได้ตั้งแต่ช่วงบำรุงเตรียมตัวตั้งครรภ์นะคะ ตั้งแต่ในช่วงบำรุงไข่ฉีดกระตุ้นไข่เตรียมผนังมดลูกก่อนใส่ตัวอ่อน ใส่ตัวอ่อนไปแล้ว ตั้งครรภ์ไปแล้ว ให้นมบุตรตัวนี้สามารถทานได้อย่างปลอดภัยนะคะ ซึ่งการออกฤทธิ์ของ FertyProbiotics เนี่ยครูก็อยากให้แม่ๆมองว่ามันไม่ใช่เรากินเพื่อให้เราขับถ่ายได้ดี หรือว่าแค่ลดอาการท้องผูก ลดอาการท้องเสียลดอาการท้องอืดไม่ใช่ ตัวนี้มันเป็นตัวปรับสมดุลในเรื่องของภูมิคุ้มกัน ซึ่งเราปรับตั้งแต่ในเรื่องของลำไส้ อย่างที่บอกอะค่ะว่ามันมี paper บอกเลยว่า 70% ของภูมิคุ้มกันเริ่มต้นที่ลำไส้เพราะฉะนั้นลำไส้ที่ดีก็คือเป็นลำไส้ที่มีโปรไบโอติกชนิดดีนั่นเองนะคะ แล้วก็จะนำไปสู่นะคะการเจริญพันธุ์ได้ง่าย อย่างที่บอกว่ามี paper พูดถึงในเรื่องของโรคสูติศาสตร์ในเรื่องของ pH ช่องคลอด ในเรื่องของการที่จะมีโปรไบโอติกอยู่ในเยื่อบุโพรงมดลูกและเพิ่มโอกาสในการย้ายตัวอ่อนให้สำเร็จ paper พวกนี้ค่ะ มันถูกเคลมมาว่ามันคือโปรไบโอติกสายพันธุ์ที่ใช่ที่ครูก้อยใส่เข้าไป 9 สายพันธุ์ และ FertyProbiotics เนี่ยจะเป็นมากกว่าโปรไบโอติกตรงที่ว่าครูก้อยใส่พรีไบโอติกเข้าไปด้วย ซึ่งก็คืออาหารของโปรไบโอติก ส่วนพรีไบโอติกที่ใส่เข้าไปก็จะเป็นพรีไบโอติกที่มีความเฉพาะเจาะจงกับสายพันธุ์โปรไบโอติกนั้นๆ เพื่อให้โปรไบโอติกเนี่ยมันทำงานได้ครบวงจรของมัน แล้วก็มีอายุของมันเนี่ยยาวนานขึ้น แล้วก็มีประสิทธิภาพในการทำงานมากขึ้นครูก้อยยังใส่เนี่ยนะคะ พวกผลคามูคามูนะคะ ส้มสีเลือดนะคะมะขามป้อม blackcurrant นะคะ peach fiber beta-glucan จากยีสต์พวกนี้ค่ะเป็นตัวเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับคุณแม่แล้วก็มีวิตามินซีสูงด้วยที่สำคัญครูก้อยใส่โฟเลตเข้าไป 200 ไมโครกรัมด้วยนะคะ อยู่ใน FertyProbiotics ค่ะ